เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic dimension ปี สองพันสอง สีสันเงางามตามรูปนี่เลยนะครับรถพร้อมใช้ครับจัดไฟแนนซ์ได้เล่มเอกสารชุดโอนครบเครื่องดีแอร์เย็นพวงมาลัย power ครับช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆกันนะครับคันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยนะครับเครื่องดีสีสวยยางยังดีสี่เส้นนะครับภายในก็สะอาด คู่มือ book service อยู่ครบๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้เลยทีเดียว คันนี้นะครับเปิดมาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่เมืองเพชรบูรณ์ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ